สวัสดีครับน้องๆ พี่แมนยูครับแอดมินเพจเตรียมทหาร .com ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็จะเป็นช่องทำตามฝัน .com เนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กัน อี พี ที่แปด แล้วเนาะเป็นไงบ้างครับกับ เจ็ด คลิปที่พี่ได้ทำนะสำหรับเรื่องแยกตัวประกอบนะครับถ้ายังไม่ยุถ้ายังไม่ดูก็สามารถย้อนไปดูได้เลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับก็จะเป็นข้อนี้นะครับผม นี่ข้อนี้เลยนะเราต้องการหา x นะครับว่า x ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเขียนมันออกมานะครับ วิธีการนะเราย้ายข้างไม่ได้หรอกจริงไหมเราต้องแตกเป็นสองวงเล็บพี่เคยบอกไปแล้วนะครับในเจ็ดคลิปแล้วนะครับเออนะครับวิธีการแตกเป็นสองวงเล็บปุ๊บแตกแตกเป็นสองวงเล็บนี่คือขั้นตอนแรกที่น้องต้องทำนะครับขั้นตอนที่สองน้องดูตัวนี้ครับ x กำลังสองเนี่ยพี่ขอแบ่งเป็น x กับ x นะมันคือคอนเซปต์เลยนะครับแล้วก็ตัวลบนะตัวลบตัวสุดท้ายหมายความว่าไงหมายความว่าเครื่องหมายทั้งสองวงเล็บนะที่พี่จะเอาไปเขียนตัวต่อไปเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับมันก็คืออันนึงเป็นบวก อันนึงเป็นลบนั่นเองนะครับน้องจะเขียนตัวนี้เป็นลบตัวนี้เป็นบวกก็ได้เพราะว่าการคูณเนี่ยนะครับเครื่องหมายวงเล็บชนกันเนี่ยมันคือการคูณนะก็คือมันสลับที่กันได้นะครับเพราะฉะนั้นน้องก็ตีแผ่ออกมาซึ่งเจ็ดเนี่ยพี่ยังไม่เอามาคิดนะพี่จะเอามาคิดทีหลังนะครับพอได้แล้วได้ x ได้ x ได้บวกได้ลบนะครับตัวตัวนี้เราก็ตีออกมานะครับเป็นเก้าใช่ไหมเก้าเนี่ยนะ เรามองได้เป็นสองรูปแบบนะครับพี่แนะนำว่านะในมุมมองของพี่นะครับการทำโจทย์นะครับที่แยกตัวประกอบสองวงเล็บเนี่ยน้องต้องทำบ่อยๆนะครับน้องถึงจะได้ทริคได้เทคนิคแล้วก็สามารถทำได้รวดเร็วนะครับน้องก็ต้อง พอดูโจทย์เสร็จนะครับพอดูคลิปนี้เสร็จน้องก็ลองไปหาทำดูเนาะ นี่มันก็แยกได้เป็นสามคูณสามหรือไม่ก็แยกได้เป็นเก้าคูณหนึ่งถูกไหมนะครับแยกได้สองกรณีนะครับทีนี้เจ็ดเนี่ยมันแยกได้กรณีเดียวเลยก็คือเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดนะทันนะนะครับเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ ถ้าเหมือนเนี่ยเหมือนพี่พี่ทำบ่อยแล้วใช่ไหมประสบการณ์พี่เนี่ยคำว่าเป็นลบนะครับคำว่าเป็นลบนะ คือมันต้องหักล้างกันนะครับสุดท้ายแล้วมันต้องหักล้างกันเพราะว่าเครื่องหมายมันต่างกันใช่ไหมก็พยายามดูว่า ดูตัวกลางอะครับตัวกลางเนี่ยคือตัวหลักเลยที่จะทำให้เราเนี่ยวางเลขถูกนะตัวหลังใช่ไหมเนี่ยเราตีได้เป็นสองชุดนี่คือชุดหนึ่งนะครับนี่คือชุดสองนะก็คือเราสามารถทดลองวางก็ได้จะวางเป็นสาม สามก็ได้หรือหรือจะวางเป็นเก้า หนึ่งหรือจะวางเป็นหนึ่ง เก้าก็ได้นึกออกปะนะครับตัวหลังเนี่ยเราก็ตีแผ่ออกมาให้มันอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับตัวหน้าก็คือตัวเจ็ดใช่ไหมเราก็ให้มันอยู่ด้านหน้า x เหมือนเดิมนะทันนะอันนี้นะครับก็เหมือน อี พี ที่แล้วเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยพี่ก็ขอใส่นะขอใส่เป็นพี่เนี่ยเหมือนพี่มองนะถ้าพี่มองปุ๊บพี่ดูออกเลยว่าเก้ากับเจ็ดเนี่ยมันต่างกันอยู่สองพอดีเห็นไหมนะครับเก้ากับเจ็ดมันต่างกันอยู่สองพอดีแล้วก็เป็นเครื่องหมายลบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราแก้ได้แน่นอนนะลบเนี่ยนะครับพี่ก็มาดูเครื่องหมายด้านหน้าสองนะเขาเนี่ย เป็นเครื่องหมายลบนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เน้นคำตอบที่มากนะไปไปลบก็คือ เก้านะครับอย่างนี้นะพอเราเลือกเก้าใช่ไหมแปลว่าพี่เลือกชุดนี้นะครับก็คือเก้ากับหนึ่งใช่ไหมหนึ่งพี่ก็ขอเอามาใส่ตรงนี้นะครับหนึ่งพี่ขอเอามาใส่ตรงนี้ทันนะนะครับอันนี้ตัวหลังเสร็จแล้วทีนี้ลองมาลองมาดูตัวหน้าครับตัวหน้าของเราเนี่ยก็แยกได้เป็นเจ็ดกับหนึ่งใช่ไหมนะครับเจ็ดกับหนึ่งน้องจะใส่เจ็ดตรงนี้ก็ได้ใส่หนึ่งตรงนี้ก็ได้หรือจะใส่หนึ่งตรงนี้ใส่เจ็ดตรงนี้นะครับแต่เช็คคำตอบออกมานะครับพอรวมกันมันต้องได้ตัวตรงกลางเนาะรวมกันมันต้องได้ตัวตรงกลางนะครับทีนี้พี่ก็ขอเช็คเลยเอาพี่ก็ขอใส่เลยนะครับ ว่าใส่เจ็ดตรงนี้เนาะใส่เจ็ดตรงนี้โอเคป่ะนะครับเราก็ใส่หนึ่งตรงนี้ พึ่งซึ่งถ้าเป็น หนึ่ง x เนี่ยมันก็คือ x นั่นแหละพี่ก็ขอไม่ใส่แล้วกันนะครับ ทีนี้นะวิธีการเราก็ใกล้คูณใกล้ครับ ไกลคูณไกล เนาะ ไอ้ลบเก้าคูณกับ x ก็ได้ลบ เก้า x นะไอ้ เจ็ด x คูณกับหนึ่งก็จะได้เป็นบวก เจ็ด x เนาะทีนี้นะครับบวก เจ็ด x รวมกับลบ เก้า x เนี่ยมันก็จะได้เป็นลบ สอง x โอเคป่ะซึ่งเท่ากันไหมกับตัวกลางเท่ากันเลยเห็นป่ะนะครับแปลว่าข้อนี้นะครับแปลว่าที่เราแบ่งออกมาเป็นสองวงเล็บนี้ถูกต้องเนาะเห็นไหมนะครับมันอยู่ที่ประสบการณ์นะ ทำโจทย์เยอะๆครับประเภทนี้เราต้องลองผิดลองถูกดูเอาเนาะบางทีเราไปใส่สาม สามเนี่ยมันก็แก้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นเก้ากับหนึ่งโอเคป่ะซึ่งก็จะได้แบบนี้นะครับทีนี้ก็ไม่ยากแล้วนะน้องก็ดูทีละตัวนะครับอันนี้เท่ากับศูนย์นะเท่ากับศูนย์ใช่ป่ะแปลว่ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์นะครับก็เขียนเจ็ด x ลบเก้ามีค่าเท่ากับศูนย์นะกรณีแรกสมมติเราปิดตัวนี้ไปเลยนะครับย้ายไปก็จะเป็นเก้าส่วนเจ็ดเนาะย้ายข้างธรรมดานะครับ ประมาณนี้นี้นะครับกรณี x บวกหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะย้ายบวกหนึ่งไปนะครับก็จะเป็นลบหนึ่งถูกไหมนะครับก็จะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับลบหนึ่งเนาะ เห็นไหมได้แล้วครับเนี่ยได้ x สองค่าก็คือเก้าส่วนเจ็ดกับลบหนึ่งเนาะเก้าส่วนเจ็ดกับลบหนึ่งเป็นไงครับได้ความรู้ไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าครับ